เผยข้อมูล SAMSUNG Galaxy Z Fold3 ให้กล้องหน้าใต้จอที่รับแสงได้มากกว่า 40% เผยข้อมูล SAMSUNG Galaxy Z Fold3 ให้กล้องหน้าใต้จอที่รับแสงได้มากกว่า 40% เรียกว่ามีข่าวลือมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ กับการมาของเทคโนโลยีกล้องหน้าใต้หน้าจอ หรือที่เรียกว่า Under Display Camera นั่นเองครับ ที่จะมาครั้งแรกบนสมาร์ทโฟนของ Samsung ซึ่งน่าจะเป็นรุ่น Galaxy Z Fold 3 ครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมของข้อมูลนี้ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้มาจาก iUniverse ที่อ้างว่าคุณภาพของภาพสำหรับเซ็นเซอร์ที่ว่านี้มีปัจจัยจากการส่งผ่านแสง โดยที่กล้อง UD ของ Galaxy Z Fold 3 จะส่งผ่านแสงได้ดีกว่ากล้องประเภทนี้กว่า 40% เลยทีเดียวครับ ซึ่งปัจจุบันสมาร์ทโฟนกล้อง UD ที่มีจำหน่ายทั่วไปแล้วก็คือ Axon 20 จากทาง ZTE ซึ่งตัวเลข 40% นั้นก็น่าจะเป็นการเปรียบเทียบกับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับ โดยข้อมูลที่ลือมากันนั้น สมาร์ทโฟนรุ่น Galaxy Z Fold 3 ได้เข้าสู่สายการผลิตหลักแล้วครับ และคาดว่าจะเปิดตัวในเดือนหน้า โดยที่รุ่นนี้ใช้กล้องหน้า Sony IMX 471 ความละเอียด 16 ล้านพิกเซลมาพร้อมจอ LTPO AMOLED ขนาด 7.55 นิ้ว ส่วนจอรองด้านนอกใช้กล้องหน้า 10 ล้านพิกเซล และกล้องหลังน่าจะมีความละเอียด 12 ล้านพิกเซลเท่าเดิมครับ เอาละครับ ยังไงเราคงต้องรอดูข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ